นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมนมผง โยรัชดา เรื่องรถไว้ใจผม Air Carrier Color Smart รับประกันยาวนาน สิบ ปี น้ำมันตรากุ้งคู่จากเวชพงศ์โอสถ แก้แมลงกัดต่อย แก้เคล็ดขัดยอก แก้อาการคัน Herday วันของเธอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ Herday วันของเธอนะคะวันนี้อยู่กับแม่ผัดไทยแล้วก็ชมพู่ค่ะเผลอแพรบๆคุณผู้ชมนะนี่คือสัปดาห์สุดท้ายของปีแล้ว
อืมใช่
แป๊บเดียวจะสวัสดีปีใหม่กันอีกแล้วนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะวันนี้ผ่านทางไลฟ์สดทาง Facebook เก้า เอ็ม คอท นะจ๊ะ
จ้า
นะวันนี้มีหลากหลายเรื่องราวก็มีเรื่องที่ทำให้เราอมยิ้มได้แล้วก็เรื่องที่ต้องระมัดระวังเช่นเคยค่ะ
จ้ะ
เรื่องแรกยังอยู่ในสถานการณ์โควิด
เรื่องอะไร
สิบเก้า นี่สิคุณแม่ค่ะเชื้อต่างๆมันก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะก็มีเคสเคสหนึ่งค่ะเป็นบ้านหลังหนึ่งที่ตอนเขาตรวจ
ค่ะ
เอ ที เค
อืมค่ะ
เอ ที เค คืออะไร เอ ที เค ก็คือการตรวจแบบว่าใช้การตรวจแบบอยู่ในบ้านได้
ค่ะ
หยดน้ำยากันเองแล้วก็ขึ้นสองขีดติดหนึ่งขีดไม่ติดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ในบ้านเนี้ยเขามีสมาชิกทั้งหมดห้าคนคุณผู้ชมเขาทำการตรวจ เอ ที เค เนี่ยพบว่าพบเชื้อสี่คนก็คือคุณชายชราท่านเนี้ยตรวจแล้วไม่พบเชื้อ
ค่ะ
แต่ตอนเช้าพบว่านอนเสียชีวิต
อ้าว ตรวจแล้วไม่พบเชื้อ
อ่ะ หน่วยสืบสวนเนี่ยค่ะก็เลยต้องเข้าไปดูเลยว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าตอนตรวจเนี่ยทำไมถึงเห็นว่ามีการติดเชื้อแค่สี่คนเบื้องต้นก็เลยไปสอบถามนะคะเพราะว่าไปดูตามร่างกายของชายชราที่เสียชีวิตเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมีการถูกทำร้ายไหมมีบาดแผลนอกเหนือจากการเสียชีวิตแบบโควิดหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
สรุปว่าไม่มีบาดแผลอะไรเลยแล้วพอไปถึงโรงพยาบาลทำการตรวจอีกหนึ่งครั้งพบว่าคุณตาท่านนี้ก็ติดเชื้อเหมือนกันแต่ตอนตรวจ
เออ อ๋อ
เอ ที เค เนี่ยไม่พบ
ไม่ไม่พบ
เนี่ยคือเป็นเคสกรณีหลายครั้งแล้วนะคุณผู้ชมนะก็คืออย่างเช่นการตรวจครั้งแรกไม่เจอเก็บกักตัวไว้ตรวจครั้งที่สองไม่เจอบางคนไปเจอครั้งที่สาม
อ๋อ มันเพาะอยู่ไง
เขาเรียกว่าระยะการฟักเชื้อแต่ละคนไม่เหมือนกันหรือบางคนก็เจอกรณีนี้ก็คือพอไปตรวจอีกทีเฮ้ยติดเชื้อ
ค่ะ
แต่พอไปถึงโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลใหญ่บอกว่าติดเชื้อในแบบว่าเหลือซากเชื้อกำลังจะหายแล้วก็มี
อ๋อ คือตอนตอนติดมันไม่ได้โชว์เยอะไงเนาะ
คือใช้ชีวิตมาโดยไม่รู้ตัว ถูกต้องอืมเขาก็เลยบอกว่าการตรวจแบบ
อืม
เอ ที เค บางครั้งก็อาจจะแบบได้ผลคลาดเคลื่อนบ้างนะคุณผู้ชมนะการตรวจที่ละเอียดอีกแบบนึงก็คือการตรวจแบบ
ค่ะ
อาร์ ที พี ซี อาร์ ค่ะก็คือเป็นการตรวจในห้องแลบนะคะอันนี้ก็จะได้ในเรื่องของความละเอียดนิดนึงซึ่งตอนนี้นะกำลังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบไทม์ไลน์ค่ะที่สมาชิกในบ้านติดเชื้อเนี่ยมีการไปพบปะที่ไหนมาบ้างนะคะแล้วตอนนี้อยู่ในระหว่างการกักตัวค่ะ
อืม อืม นะคะ
แสดงความเสียใจด้วยนะคะ
เขาบอกว่า เอ ที เค เนี่ย ถ้าจะได้ผลชัดเจนคือเชื้อมันมาละ
อืม
คือถ้าเป็นน่ะเห็นแต่ถ้าระหว่างฟักตัวอย่างเงี้ยไม่เห็น
ค่ะ ถูกต้อง
อืม
ระมัดระวังตัวให้ดีที่สุดตอนนี้ก็อย่าถอดหน้ากากกันเลยในสถานที่ที่เป็นสาธารณะอันนอนแล้วก็เจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆแค่นั้นเองนะจ๊ะ
ค่ะ นะคะ อืม นะคะ โอเค ผ่านไปหนึ่งเรื่องแล้วแหมชมพู่ตอนนี้เห็นยิ่งเห็นชมพู่ในทีวีนะหนูผอมแล้วนะเนี่ยสวยแล้วนะ
หนูจะผอมอีกแม่
เออเอาสิเอา
หนูจะดูแลตัวเอง
วินัยเป็นเรื่องสำคัญ
ใช่ค่ะวินัยไกรบุตรเป็นเรื่องสำคัญ
จ้ะ <laughs> ไม่ใช่นะคะอ่ะมาที่ข่าวต่อไปนะคะเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องที่ถามว่าสมควรทำไหมเอาจริงก็ไม่สมควรหรอกเนาะคืออย่างนี้คุณผู้ชมค่ะคือเขามีสองสาวเนี่ยเขาไปเที่ยวเขาใหญ่เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยวิวคงสวยแล้วค่ะก็เข้าไปในร้านกาแฟชื่อดังร้านหนึ่งนะคะปรากฏว่านี่นะอ่ะแล้วก็สลับไปอ่ะลากเก้าอี้ก่อนอ่ะลากให้เพื่อนแล้วขึ้นไปเหยียบบนโต๊ะแบบนี้นะคะรองเท้าก็ไม่ถอดนะคะแล้วก็ถ่ายรูปให้เพื่อนไม่แค่นั้นนะสลับกันด้วยนะคะคนที่ถูกถ่ายก็เปลี่ยนมาเป็นตากล้องสลับกันอยู่อย่างเงี้ยเขาก็เอ่อเรียกว่าไม่สมควรแหละแล้วก็เจ้าของร้านเห็นอย่างเงี้ยนะคะก็เอาไปลงนะเอาไปลงเสร็จปรากฏว่าเขาบอกว่านะคะเจ้าของร้านเนี่ยโดนทัวร์ลงเลยนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ตอนแรกที่เจ้าของร้านไปลงก็คือทัวร์ลงที่ร้านอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า ค่ะ ร้านที่ร้านก็คงลงประมาณว่าแบบเอ่อตัวเองตั้งร้านขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะแล้วเอ่อลูกค้าจะทำอะไรเนี่ยก็ไม่ควรที่จะแบบเหมือนเอาไปลงนะอันนี้นะที่โดนทัวร์ลงปรากฏว่าอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะเพจดังเพจหนึ่งนะคะก็คือเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
อืม
return part สองเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาเห็นอย่างนี้เนี่ยเขาก็เลยช่วยทางร้านโดยการที่เอาไปลงซ้ำให้เลยให้คุณผู้ชมเนี่ยดูซิว่าเหตุการณ์ที่เป็นแบบนี้เนี่ย เจ้าของร้านเนี่ยควรจะโดนทัวร์ลงไหมควรเอ่อ ทัวร์ควรจะลงใครกันแน่นะคะเพราะว่าโต๊ะเนี้ยนะคะก็เป็นโต๊ะทานอาหารแล้วก็ขึ้นไปรองเท้าก็ไม่ถอดคือขึ้นไปเนี่ยไม่ควรอยู่แล้วทีนี้มารองเท้าไม่ถอดอีก ลูกค้ารายอื่นที่เขาเข้ามาใช้บริการต่อเนี่ยเขาก็ไม่อยากนั่งอ่ะเป็นผู้ผู้เห็นอย่างเงี้ยผู้จะอยากใช้ไหมโต๊ะเนี้ย
ถ้ามีรอยเท้าอยู่บนโต๊ะเราก็ต้องแบบน้องมาเช็ดให้พี่หน่อยทำไมเกิดกรณีแบบนี้มันเราเป็นคนใช้ต่อเราก็จะรู้สึกเหมือนกันแต่ทีเนี้ยมันก็มองสองมุมว่าการที่เอามาลงอ่ะคำพูดที่ลงเนี่ยเราสื่อสารไปยังไงถ้าเรามาลงเผื่อประจานหรือว่าแบบด่าทอลูกค้าเสียหายมันก็อาจจะมีสองมุมที่มองได้แต่ถ้าเกิดเป็นลงเพื่อการแบบขอความกรุณาอย่าทำแบบนี้กับทางร้านเลยเพราะว่ามันอาจจะดูไม่น่ารักไม่ดีคราวหน้าลูกค้าขอให้น่ารักกว่านี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีการแบบว่า
เออ ใช่ ค่ะ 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 เออ ค่ะ อะไรอย่างนี้ ค่ะ
อ่อนข้อลงนิดนึงอะเพื่อความน่ารักในการตักเตือน
อืม แต่ด้วยความที่เป็นคนไทยเรานะพูดเลยว่าเรื่องเท้าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอย่างบางคนมีลูกเขยฝรั่งเนี่ยมาถึงลูกเขยก็นั่งเนาะแล้วก็เอาเท้าเนี่ยวางบนโต๊ะรับแขกที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ฝรั่งเขาไม่รู้สึกไงแต่คนไทยเรารู้สึกอย่างแรงมากการใช้เท้าในการเรียกคนในเขี่ยคนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเราไม่ได้แล้วทีนี้เนี่ยโต๊ะกินข้าวเนี่ยเนาะคือคำว่าข้าวของคนไทยอ่ะคือของแบบศักดิ์สิทธิ์อ่ะของมีแบบบุญคุณกับเราอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเอาเท้าขึ้นไปอะไรบนโต๊ะกินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยคนไทยรับไม่ได้จริงๆ
อืม ใช่ อืม ถูกต้องค่ะ
ไม่ได้จริงๆด้วย
เป็นกรณีศึกษากันละกันทางร้านก็อาจเตือนลูกค้าแบบน่ารักน่ารักคุณลูกค้าก็อย่าไปทำอย่างนี้กับร้านเลยนะคะเขาเรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแหมจริงๆมีอีกหนึ่งข่าวอยากเล่าเหลือเกินเป็นเรื่องน่ารักของแบบคนคลั่งรักเกาหลีอ่ะเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังวันหลังก็แล้วกันนะแต่ว่า
ค่ะ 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 อ้าวเหรอไม่เล่าวันนี้อ่ะ
ไม่ทันนะสิคุณแม่เพราะว่ามีเรื่องราวดีๆมาฝากกันหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะมาพูดถึงเรื่องแรกกันเลยดีกว่านะคะเป็นเรื่องของการ
เออ ค่ะ
พี อาร์ การท่องเที่ยวและกีฬาค่ะซึ่งมีการจัดฝึกอบรมการเป็นวิทยากรอาสาสมัครท่องเที่ยวและกีฬาในพื้นที่
ค่ะ
สิบสี่ จังหวัดภาคใต้รุ่นที่หนึ่งค่ะ
ค่ะ
นะคะก็เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเนาะแม่เนาะ
ใช่ นี่ไงเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะการท่องเที่ยวล่าสุดนี้นะคะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยก็จัดฝึกอบรมนะคะการเป็นวิทยากรอาสาสมัครการท่องเที่ยวและกีฬาในพื้นที่สิบสี่จังหวัดภาคใต้รุ่นที่หนึ่งอ่านี่นะคะเริ่มแล้วนะคะดรนาทีรัชกิจประการเนี่ยนะคะประธานคณะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีก็คือคุณอนุทินชาญวีรกุลท่านเป็นที่ปรึกษารองนายกท่านนี้นะคะท่านก็มานั่งเป็นประธานในงานนะคะก็ฝึกอบรมแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะอบรมวิทยากรหลักสูตรนี้นะคะทำให้รุ่นที่หนึ่งเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยฝึกอบรมอะไรบ้างฝึกอบรมให้ความรู้นะคะแนวทางนโยบายวิธีการนะคะแก่วิทยากรที่จะทำหน้าที่นะคะตามหลักสูตรฝึกอบรมอาสาสมัครการท่องเที่ยวและกีฬาให้สอดคล้องกับเป้าหมายนะคะแล้วก็ทิศทางความต้องการของกระทรวงการท่องเที่ยวนะคะคือกระทรวงออกนโยบายอะไรเนี่ยจะได้สนองนโยบายได้อย่างชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาสาสมัครที่มาเนี่ยนะคะก็จะได้ทำงานสอดคล้องไปกับเขาเรียกว่านโยบายของรัฐบาล
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอาสาสมัครกลุ่มต่างๆนะคะ มีบทบาทอย่างมากในการช่วยเหลืองานส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬาของประเทศมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ดังนั้นกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจึงได้จัดตั้งองค์กรอาสาสมัครท่องเที่ยวและกีฬาขึ้น เพื่อดำเนินงานด้านท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ รวมถึงในการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวและกีฬาในระดับประเทศ ซึ่งจะเป็นการสร้างและพัฒนาศักยภาพของบุคลากรและภาคีเครือข่าย โดยมุ่งเน้นให้ประชาชนทั่วไปนะคะ เข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นอาสาสมัครการท่องเที่ยวและกีฬา เพื่อให้สามารถทำหน้าที่การสนับสนุนภารกิจทางด้านการท่องเที่ยว แล้วก็สนับสนุนกิจกรรมกีฬานันทนาการ ออกกำลังกายในท้องถิ่นระดับชุมชน ให้เป็นกำลังสำคัญในการเสริมสร้างภาพลักษณ์คุณภาพ ความปลอดภัย ชีวิต ทรัพย์สิน สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวในประเทศไทยต่อไปค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ไปที่เรื่องต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของทอสค่ะ จัดงานทอสพบผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ
ใช่ค่ะเรื่องการเงินการธนาคารนะคุณผู้ชมขาขาดไม่ได้หรอกค่ะมันใกล้ตัวเราจริงๆนะคะก็ทางธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยนะคะก็จัดงานนี้ค่ะชื่อว่า จี เอช Bank Developer Day สองศูนย์สองหนึ่ง ขึ้นนะคะอ่ามาดูกันนะโดยมีผู้บริหารบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำเข้ามาร่วมงานกันอย่างมากมายนะคะคุณฉัตรชัยสิริไลนะคะกรรมการผู้จัดการเนี่ยเป็นประธานในงานนะคะนี่เลยค่ะธอส.พบผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จี เอช Bank Developer Day สองศูนย์สองหนึ่ง นะผู้บริหารอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำอย่างที่บอกไปแล้วเนาะก็เข้ามาเยอะแยะมากมายเพื่อที่จะจัดการถ่ายทอดพันธกิจนะคะแล้วก็วิสัยทัศน์ค่านิยมนโยบายแล้วก็ทิศทางผลการดำเนินงานในปีพ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป้าหมายในการดำเนินงานของธนาคารในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่า ให้เป้าปีหน้าด้วยนะคะ รวมถึงแนวทางการพัฒนานะคะ ให้บริการด้านดิจิทัลนะคะ เพื่อรองรับการบริหาร และก็ดำเนินการของธนาคารในอนาคต อาทิเช่นค่ะ การพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะ จี เอช บี All Gen นะ โดยนำผู้บริการต่างๆเนี่ยนะคะ ทางด้านทางการเงินสินเชื่อนะคะ ไปให้บริการบนแอปพลิเคชันมากขึ้นนะคะ โครงการนะคะ อ่า Vital Branch นะคะ เอ่อ เอ่อ Virtual Branch โทษทีค่ะ บริการด้านสินเชื่อแบบไม่ต้องมีสาขาที่ตั้งเป้าหมายเนี่ยนะคะ คือเดี๋ยวนี้คือทำอะไรไม่ต้องไปแบงก์อะว่างี้เนาะ ก็จะปล่อยสินเชื่อในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่น ล้านบาทนะคะ จากเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ปล่อยไปแล้วเนี่ย หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะ โครงการ Digital แอล โอ เนี่ยนะคะ ที่จะนำเจ้าหน้าที่สินเชื่อไปนำเสนอผลิตภัณฑ์สินเชื่อด้วยอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะคะ บนดิจิทัลนะ ทำให้กระบวนการอนุมัติสินเชื่อง่ายขึ้นนะ ก็คือไม่ต้องรอนานจะได้รู้ว่าเราจะได้ทำอะไรต่อไป
ใช่แล้วค่ะ
มีทุนต่อไหมอย่างนี้นะคะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายในงานยังเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการค่ะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นสอบถามข้อสงสัยต่างๆ เพื่อให้ธอสนำไปพัฒนาคุณภาพในการให้บริการและนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ลูกค้า และร่วมกันทำตามภารกิจทำให้คนไทยมีบ้านต่อไปค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
มีอีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาฝากกันนะคะ เป็นเรื่องราวของสโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้ากันบ้างค่ะ
อือฮึ
ก็มีการจัดงาน Christmas and New Year Party นะคะนำโดยซอนเชียนยุพเยาเพียรพานิชพรนายกสโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้าซอนเชียนรัญชาบริบาลบุรีพันธ์ซอมแชร์แมนและซอนเชียล คุณหญิงโรสบริบาลบุรีพันธ์ค่ะและซอนเชียนโรมนีเทียนประสิทธิ์ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์พร้อมด้วยสมาชิกสโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้าเข้าร่วมงานค่ะซึ่งจัดภายใต้มาตรการความปลอดภัยป้องกันโควิด สิบเก้า สำหรับซอนต้าในประเทศไทยนะคะต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองค่ะก่อตั้งขึ้นมาเพื่อมีวัตถุประสงค์ปรับปรุงสถานภาพของสตรีค่ะในเรื่องการศึกษากฎหมายการเมืองเศรษฐกิจและอาชีพค่ะมีการสนับสนุนในภาคธุรกิจและอาชีพต่างๆให้มีมาตรฐานทางจริยธรรมโดยร่วมมือกับสตรีนักบริหารนะคะเพื่อให้บรรลุอุดมการณ์ในการให้บริการแก่สังคมซึ่งมีผลงานด้านบริการสังคมมากมายเลยค่ะปัจจุบันสโมสรซอนต้าเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบเจ็ดสโมสรแล้วนะคะโดยสโมสรซอนต้าประเทศไทยค่ะได้เปลี่ยนชื่อเป็นสโมสรซอนต้ากรุงเทพหนึ่งและตามด้วยอีกสิบหกสโมสรทั่วประเทศค่ะสำหรับสโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้าได้รับการสถาปนาเป็นคลับลำดับที่ หนึ่ง พันแปดร้อยเก้าสิบหก ของสโมสรซอนต้าสากล เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะคุณผู้ชม ก็เป็นกลุ่มองค์กรที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อผู้หญิง
อืม ค่ะ
ในหลาย ๆ ด้านเลยทีเดียวนะคะก็ขอบคุณที่มีโครงการแบบนี้เกิดขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็องค์กรดี ๆ แบบนี้นะจ๊ะ
ค่ะ
เรื่องราวดีๆนั้นมีรอบตัวเต็มไปหมดเลยแต่อย่างน้อยการเริ่มต้นเรื่องราวดีๆ
ใช่ค่ะ
ต้องเริ่มต้นจากตัวเองนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าตัวเองสุขภาพดีแข็งแรงมันก็พร้อมจะไปต่อสู้อะไรมากมาย
อืม ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นใช่ช่วงหน้าเนาะคะเรามาดูดีกว่าว่าเราจะมีวิธีใดนะคะ
นะคะคุณผู้ชม ใช่ค่ะ
ที่จะดูแลสุขภาพให้เรามีพลังอย่างที่ผู้บอกเมื่อกี้เนาะให้ออกไปสู้โลกอย่างมีความสุขนะ
ถูกต้องแล้ววันนี้ตัวแทนโรงงานมาเองอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะรับรองโปรโมชั่นไม่ธรรมดาแน่นอน
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมากับ Herday วันของเธอค่ะ
ค่ะ
Herday วันของเธอ
นี่พี่ ช่วงนี้ชีวิตอย่างดีไปเจอของดีมา เบอร์มงคลที่คนบ่นหางานกันยากแต่พอเปลี่ยนมาใช้นะ โอ้โห งานเพิ่มผมมีงานตั้งแต่เช้ายันมืดอะพี่คิดดูขนาดฝนตกผมยังมีงานอะพี่ลองดูสิ ไปก่อนนะพี่ คนกำลังเลิกงาน
ใครๆก็รู้ว่าไม่ใช่เบอร์มงคล แต่เป็นความขยันที่คุ้มครองคุณคุณยาดมตราถ้วยทอง ชื่นชมความขยันในตัวคุณจากบริษัทถ้วยทองโอสถที่คุณวางใจ
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมนมผง ขอย้ำนะครับว่าไม่ใส่นมผง แต่ใส่อาหารที่ดีเพื่อความสมบูรณ์ของโคตั้งแต่ต้นทาง ใส่มาตรฐานความสะอาด ใส่ความจริงใจที่จะมอบคุณภาพให้กับคนทั้งประเทศ นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณผู้ชมรู้ไหมว่า ซื้อของที่ไหนคุ้มที่สุดช็อปสนุกที่สุดของความคุ้มต้องช็อปมาเนีย สินค้าราคาดี การันตีคุณภาพโดย เอ็ม คอท สั่งซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นของใช้ภายในบ้าน สินค้าไลฟ์สไตล์ สินค้าเพื่อสุขภาพ ความงาม และอื่นๆ อีกมากมาย มาพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้ม ลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ทำยังไงเราเธอผมถึงไม่ชี้ฟูดูน้ำหนักดี
ทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลสิจ้ะถึงได้หมักผมสวย ผมนุ่มลื่นสวยได้อย่างใจ อืมทรีทเมนต์โอเค
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิลใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
เทพไทยให้ใช้แค่นิดเดียว ไม่คิดว่าปากจะสะอาดครับ แต่พอลองใช้ปุ๊บหึปากสะอาดไม่น่าเชื่อ สะอาดทั่วทั้งช่องปากเลยครับ
สมุนไพรสูตรเข้มข้นใช้นิดเดียว ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ปากสะอาดจริง ๆ ครับ
Herday วันของเธอ ยาดมตราถ้วยทอง ชื่นชมความขยันในตัวคุณ ครีม เก้าสิบเอ็ด อี คืนความชุ่มชื่นให้แก่ผิว ทำให้รอยแตกลายดูจางลง ครีม เก้าสิบเอ็ด อี เลแม็กซ์สี่รสลองเลย
คุณผู้ชมคะกลับมากับ Herday ของเธอนะคะ อย่างที่บอกว่าวันนี้เรามีตัวแทนจากโรงงานมาเอง รับรองโปรโมชั่นเด็ดแน่นอน ขอต้อนรับคุณอุวิสารัตน์ก้อนจันทร์สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะดูนะดูนะนี่นะแข็งแรงนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แข็งแรงสุดๆ
ว้าว
เมื่อกี้วิ่งมาเข้ารายการเลยเพราะ
เออ ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้บอกคุณผู้ชมเลยว่าอูเป็นตัวแทนที่หลาย ๆ คนรู้จักกันดีอยู่แล้วกับคอลลาเจนกระป๋องทองตราโดนัท
ค่ะ
ไปดูกันค่ะว่าตอนนี้เรามีวางจำหน่ายที่ไหนกันบ้าง คุณผู้ชมลองดูภาพตามเลย วัตสันมี บูธมี ซี เจ ก็วางขายค่ะ บิ๊กซีก็วางขายรวมไปถึง เทสโก้โลตัส ตรงนี้ทำไมเราถึงเอาภาพการวางขายตามแต่ละที่มาโชว์ เพราะเราต้องการยืนยันว่าสินค้าคุณภาพดีได้มาตรฐาน จึงสามารถวางขายตามร้านค้าชั้นนำได้ แต่นะจากปัจจุบันคุณผู้ชมค่ะ เรามีแบบซอง แบบขนาด ห้าพัน มิลลิกรัมค่ะ มีจำหน่ายหลายที่นะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นที่
ค่ะ
ซี เจ Lotus ร้านนายบิวตี้ ราคาซองละ สิบสาม บาทเท่านั้นเอง
โอ้โหสะดวกขึ้นนะค่ะ
สะดวกมาก ๆ เพราะฉะนั้นสะดวกที่ไหนจัดไปเลย แต่ก่อนจะไปดูกันโปรเร้าใจมีแบงค์พันใบเดียวสามารถได้ไปเต็ม ๆ แบบไหน ไปดูความเป็นมาที่น่าสนใจของบริษัทเรากันก่อน บอกเลยว่าตอนนี้อลังการในการดูแลผู้บริโภคมาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวขอ วี ที อาร์ บริษัทขึ้นมาโชว์เลย ต้องบอกว่ากว่า สิบ ปีที่เราเป็นผู้นำทั้งด้านการผลิตแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เพื่อดูแลสุขภาพค่ะ ทั้งผู้คนนะคะ
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่ดีด้วย แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ต้องบอกว่ากระแสตอบรับรวมถึงเสียงตอบรับในเรื่องความไว้วางใจของผู้บริโภคกว่า หนึ่ง ล้านรายค่ะ เขาบอกเลยว่าไว้ใจมากๆ แล้วการันตีด้วยทั้งรางวัลด้วยมาตรฐานด้วย
โอ้โหเยอะแยะ
ค่ะ
จริงๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มั่นใจได้เลยนะ โรงงานของเราผ่านการตรวจ จี เอ็ม พี ตามกฎหมายด้วยค่ะ อีกหนึ่งอย่าง เราได้ตัว ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า ยังไม่พอนะคะ มีเครื่องหมายตัว T T T M ค่ะ คือ Thailand Touch Mark นะคะ ตรงนี้การันตีเลยว่าได้มาตรฐานระดับสากล ส่งไปขายต่างประเทศได้ และยังมีเครื่องหมายฮาลาลค่ะ อันนี้ชาวมุสลิมไว้วางใจคุณทานได้แน่นอน
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้เห็นใส่เสื้อเป็นมหาชนมาต้องบอกว่าเป็นมหาชนเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้ความสนใจในหุ้น เอ็น วี ของเรา เข้าเทรดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาที่ผ่านมา คุณสามารถดูรายละเอียดเว็บไซต์ของบริษัท หรือว่าเว็บของตลาดหลักทรัพย์ได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท or ดอท ที เอช ค่ะ หรือที่เว็บไซต์ของเราที่นี่นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท โนวา ขีดกลาง ออร์แกนิก ดอท คอม บอกเลยว่าสแกนหน้าจอที่เห็นขึ้นจอโทรทัศน์ตรงนี้ได้หมด
เออง่ายดีนะอืม
นะ
ใช่
ค่ะ
พูดกันมาเยอะแล้วไม่ซื้อได้ยังไง
ไม่ซื้อได้ยังไงแล้ววันนี้นะต้องบอกว่าโปรโมชั่นต้องจัดเต็มให้คุณผู้หญิง
ถูกต้อง
Herday
ใช่
ค่ะ
แน่นอน
แล้วคุณผู้ชมถ้าคุณพกมา หนึ่งพัน บาท แล้วคุณสามารถได้เซ็ตใหญ่ไปแจกใครในปีใหม่ ดูแลตัวเองได้คุณเอาไหม
ขอฟังโปรโมชั่นเลยอยากได้
จัดเลยคุณผู้ชมเปิดโปรพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ คอลลาเจนกระป๋องทองตราโดนัทแบบนี้ให้ห้ากระป๋องห้ากระป๋องอยู่ด้านหน้า
อืม
จ่ายแบงค์พันใบเดียว หนึ่งพัน บาท โทรให้ทันค่ะที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 แต่ความพิเศษอยู่ตรงนี้ เพียงคุณสั่งสองชุด สั่งสองชุดนะคะ เราแถมฟรีให้เลยทันที เป็นกาต้มน้ำสแตนเลสไร้สายค่ะ ขนาด หนึ่งจุดแปดลิตร
อืม
เครื่องหนึ่งเลย
ค่ะ
เอากาแฟไปทาน ห้า ถุงด้านในมี ยี่สิบห้า ซองย่อย
ค่ะ
เอาโกโก้ไป ห้า ถุงด้านในมี ยี่สิบห้า ซองย่อยเหมือนกัน รีบโทรให้ติดค่ะ ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ต้องบอกนิดนึงที่อยู่ตรงหน้า ทั้งกาแฟและโกโก้บอกเลย
นี่
ดีงาม
ค่ะ
หวานมันอร่อย
ดีดียังไงอะต่างกับของคนอื่นเขายังไง
เอาอย่างนี้แคลอรี่ต่ำ
อ่าค่ะ
ทานแล้วไม่หวานแสบคอหวานกำลังดี
อ่า ค่ะ
ไม่ทำร้ายสุขภาพแคลอรี่เบาๆ
เออ
คอเลสเตอรอลไม่มี
ค่ะ
กาต้มน้ำสแตนเลสไร้สาย หนึ่งจุดแปด ลิตร เสียบปุ๊บ สามถึงสี่ นาทีทานมาม่าทานอะไรได้เลย
อือ
ค่ะ
มันเก๋ตรงนี้ค่ะ
หือ
เฉพาะของแถมอย่างเดียวก็กว่า สองพัน แล้ว เพราะฉะนั้นอู้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชม เซตหนึ่งแบบนี้ทั้งหมด
อืม
ห้า กระป๋อง หนึ่งพัน โทรที่นี่ค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 แต่ถ้าคุณสั่งซื้อ สอง ชุด สอง ชุดหมายความว่าคุณจะได้คอลลาเจนทั้งหมดคือ สิบ กระป๋อง
อืม
แล้วยังไม่พอเอากาต้มน้ำตรงนี้มันเป็นแบบสแตนเลสไร้สาย หนึ่งจุดแปด ลิตรไปอีกเครื่องหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เอากาแฟไป ห้า ถุงด้านในมี ยี่สิบห้า ซองย่อย เอาโกโก้ไปอีก ห้า ถุงข้างในมี ยี่สิบห้า ซองย่อย แต่ต้องโทรให้ทันค่ะ ของมีจำกัดที่นี่เลย ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ขอเมาส์ชีวิตส่วนตัวนิดนึง
เมาเลย
อ่ะเมามา
ตอนนี้ในฐานะคุณแม่ลูกสอง
อุ้ยเหมือนกัน
อ่าอายุเลขสี่คุณชมพู่จะบอกว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาข้อเข่าคุณพี่ผัด
ค่ะ
เพราะว่าอูเนี่ยเดินเนี่ยตอนสมัยสาวๆใส่ส้นสูงเยอะส้นสูงสี่ห้า
ค่ะ
นิ้วไอ้รูอย่างในรูป คือมีปัญหาเจ็บเข่ามาก แต่พอทานตัวคอลลาเจนกระป๋องทองอะให้ดูแลตัวเองหิ้วลูกได้สบายๆ คนโตเกือบ ยี่สิบ โล คนเล็ก สิบ กว่าโล
ค่ะ
โอ้โห
เล่นกันได้อย่างมีความสุขหลายคนบอก
ค่ะ
เฮ้ย เธอเพิ่ง สี่สิบ หรือเปล่า ถ้าแก่กว่านี้ดูแลได้ไหม คุณผู้ชม คุณแม่อูหกสิบเจ็ด ปี
อืม
อุ้ย
เป็นคุณครูในวัยเกษียณ บอกเลยแม่ไม่เคยลองอะไรพวกนี้ แต่แม่มีปัญหาในเรื่องของการเจ็บเข่า เกือบต้องผ่าแล้ว
ค่ะ
อูบอกแม่ แม่ลองคอลลาเจนกระป๋องทองหน่อย เชื่อไหมชีวิตเปลี่ยนคุณผู้ชม คุณแม่สามารถอุ้มหลานได้ทำงานบ้านได้อย่างมีความสุข
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมลองดูมืออูนิดนึงตรงนี้เป็นการสาธิตเหมือนกระดูกสองชิ้น
อา ค่ะ
อือฮึ
บริเวณหัวเข่าถ้าคุณปล่อยให้มันชนกันมีปัญหาแน่นอน
มันสีเนาะอืม
ถูกต้องเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้มันชนกันให้คอลลาเจนตรงนี้ยังอยู่นะคะเพราะฉะนั้นอุขออนุญาตเปิดโปรอีกหนึ่งครั้งจัดไปเลย
เชิญเลย
กับคอลลาเจนของเราหนึ่งชุดใหญ่แบบนี้ห้ากระป๋องจ่าย หนึ่งพัน บาทค่ะที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 สั่งสองชุดสองชุดคุณจะได้ทั้งหมดคือสิบกระป๋องแล้วยังไม่พอเอากาต้มน้ำไปอีกนะคะอีกหนึ่งเครื่อง หนึ่งจุดแปด ลิตรแบบนี้กาแฟอีกห้าถุงยี่สิบห้าซองโกโก้อีกห้าถุงยี่สิบห้าซองอยู่ที่คุณโทรทันหรือเปล่าโทรทันกดเลยค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดศูนย์
อืม
สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ทีนี้มาดูนิดนึงทำไมต้องเลือกของเรา
นั่นน่ะสิ ในกระป๋องเนี่ยส่วนประกอบเป็นอะไรบ้าง
อาจัดเลยค่ะคุณชมพู่มีอะไรบ้าง
อา
ค่ะ
คอลลาเจนไดเปปไทด์คอลลาเจนไดเปปไทด์ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะญี่ปุ่นอันนี้ใส่
ค่ะ
คอลลาเจน type two มีรวมไปถึงแคลเซียม L-threonate และกระดูกอ่อนจากปลาฉลาม
ค่ะ
บอกเลยในหนึ่งกระป๋องแบบนี้เต็มที่ หนึ่งแสนสองหมื่น มิลลิกรัม
เยอะนะ
โอ้โฮ เยอะนะ
เยอะเพราะฉะนั้นไม่ดูแลตัวเองไม่ได้แล้วบอกเลยว่าคุณจะไปทำอะไรในการเพิ่มเติมคอลลาเจนออกกำลังกายพักผ่อนเลือกอาหารที่มีประโยชน์ถ้ามันลำบากนะกระป๋องนี้ดูแลคุณได้ย้ำโปรอีกหนึ่งครั้งนะคะ
อืม
ค่ะ
ไม่รู้เวลาจะทันหรือเปล่าคุณผู้ชม
อา ว่ามา
หนึ่งชุดแบบนี้เซ็ตแบบนี้ห้ากระป๋องเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทรีบโทรค่ะที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 แต่วันนี้ไฮไลท์ของเราอยู่ที่สองชุด
ค่ะ
สั่งสองชุดคุณเอาคอลลาเจนไปสิบกระป๋องเลยและแถมฟรีทันทีเป็นกาต้มน้ำสแตนเลสไร้สาย หนึ่งจุดแปด ลิตรหนึ่งเครื่อง
อื้อฮือ
กาแฟห้าถุงด้านในมีซองย่อยยี่สิบห้าซอง
ค่ะ
โกโก้นะคะทั้งหมดห้าถุงมีซองย่อยอีกยี่สิบห้าซองเซตใหญ่แบบนี้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปด
อืม
คุณอูเองทานแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ทีนี้จ๋า จะบอกว่าเรารู้สึกเลยว่าผมผิวเล็บดีขึ้น
ค่ะ
จากที่มีลูกคนที่สองตอนนี้ขวบกว่าคุณชมพู่ผมมันร่วงอะ
อ๋อใช่
อ๋อ
แล้วรู้สึกว่าเล็บเล็บบาง
ค่ะ
อืม
เดินเหินลำบากอันนี้จากใจแม่ลูกสองเลยนะพอทานตัวนี้ไปเรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยสุขภาพเส้นผมเล็บแล้วการเดินเหินของเราโอเคขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณแม่ทานคุณแม่ก็ happy เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณจะไม่เปิดใจลองคุณผู้ชมซื้อเซตนี้ทานเองแบ่งกันได้ทั้งบ้านอ่ะ
ใช
อือฮึ
ย้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ
่ ค่ะ
เปิดโปรทั่วประเทศรอบสุดท้ายทั้งเซตแบบนี้
มา
ห้ากระป๋องจ่ายพันเดียวพอที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 แต่อยากให้คุณสั่ง combo set รับปีใหม่สองชุดแบบนี้สองชุดเอาคอลลาเจนไปสิบกระป๋อง
ค่ะ
และแถมเลยทันทีค่ะเป็นกาต้มน้ำสแตนเลสไร้สาย หนึ่งจุดแปด ลิตรหนึ่งเครื่อง
อืม
กาแฟห้าถุงด้านในมียี่สิบห้าซองย่อยโกโก้ห้าถุงด้านในมียี่สิบห้าซองย่อยที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 อยากจะบอกจากใจเลยนะคุณซื้อเซตนี้ให้ตัวเองแล้วแบ่งไปเป็นของขวัญมอบให้กับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่รักแน่นอนกับ
อืม
ค่ะ
ใช่
ปีใหม่เซตสุขภาพแบบนี้
โอ๊ย ของดีแบบนี้ซื้อไปให้ใครก็ได้หน้าเออ
ใช่ต้องรีบโทรแล้วกันโนว่าคุ้มค่าทุกการช็อปที่เบอร์นี้ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด ค่ะ
นะคะ หรือว่า ไลน์ at เอช เอ ซี พี นะคะคุ้มแน่นอนเซต
ค่ะ
คุ้มค่ะ
นี้สวัสดีปีใหม่เลยคุณผู้ชม เวลาหมดลงแล้วนะคะ ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆด้วยนะคะ จาก Brother and More ค่ะขอบคุณคุณอุด้วยนะค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ะ
ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมรีบโทรเลยนะคะเออ
นะคะกลับไปเจอกับ Herday ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หกห้าแปดแปด
ห้าแปดแปดแปด
แปด รีบโทรนะจ๊ะยังทัน
Herday วันของเธอ